เรื่องการปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธิมรรคผลนิพพาน การเกิดขึ้นของรูปอันนี้ มีความยึดมั่นถือมั่นมาแต่ครรภ์มารดา เราพิจารณาดูให้มันดีว่า สติของเรา อยู่กับพุทโธพุทโธไหม ถ้าไม่อยู่กับพุทโธก็ต้องบริกรรมซ้ำอีกหลายๆหนหลายๆเที่ยว เราไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถกำหนดรู้ได้ ให้พิจารณา ลงไปที่ใจของเรานี่แหละ ให้มันมีพุทโธอยู่ในนั้น ให้ใจมันอยู่กับพุทโธ เราคอยสังเกตดู เวลาใจของเราสงบลงไป เราจะเห็นความสุขความสบายเกิดขึ้นในใจ สมาธินี้มีอยู่สามขั้น สมาธิสามขั้นนี่คือชั้นที่หนึ่ง เรียกว่าขณิกะสมาธิ จิตรวมนิดหน่อย จิตรวมนิดเดียว ก็ฟุ้งซ่านต่อไป ก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป อันนี้เป็นขณิกะสมาธิ สมาธิเล็กๆน้อยๆที่เรามีชีวิตอยู่ทุกคนนี่ก็ได้อาศัยนี่แหละ สมาธิขั้นที่สอง คืออุปจารสมาธิ คือสงบเกือบจะเป็นฌาน อัปปนาสมาธิ คือสมาธิที่สูงขึ้นไป จนไม่สามารถตามรู้ได้ แต่มันมีสติอยู่ในตัวนะ มันมีสติอยู่ในตัว ถ้ามันรวมลงไปถึงขั้นนั้นออกจากสมาธิระดับที่สามนี่ เราก็จะเห็นว่าใจเรานี่ สบายปลอดโปร่ง คิดอะไรก็แจ่มแจ้งชัดเจนได้หมด นี่มันเป็นอย่างนี้ เวลากลับไปบ้านแล้วก็ต้องทำ ต้องบริกรรมพุทโธพุทโธไว้ในใจ อยู่เรื่อยๆ เราทำทุกวันมันก็ดีขึ้นทุกวัน ทำวันไหนก็เป็นการทำสมาธิวันนั้น ทำให้จิตของเราวางจาก อารมณ์อื่น ให้แน่วแน่นิ่งอยู่กับอารมณ์เดียว ใจจะมีความสุขมาก จะมีความสงบมาก ให้สังเกตดูก็ได้ อย่างเรากำหนดพุทโธพุทโธอยู่นี่ ให้ลองทำดู ปฏิบัติตาม สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อันนี้คือหลักธรรมที่เราใช้ปฏิบัติ เรานึกพุทโธพุทโธอยู่จิตรวมวุบลงไป วางหมด แต่ถ้าไม่ได้บรรลุก็ถือว่าได้ธรรมะชั้นสูงแล้ว ถ้าได้บรรลุ ยิ่งดีกันใหญ่เลยแหละ พอไปถึงขั้นนั้นแล้วมันจะตัวนี้จะไม่มี มีแต่สติกับ พุทโธพุทโธเท่านั้นอยู่ด้วยกัน ให้ทำดู สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นอะไรอ่ะ ก็เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละ เราเห็นพวกนี้ในใจเรา ว่าคนเกิดมาแล้วต้องตาย แต่ช้าหรือเร็วต่างกันยังไงก็ ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง การหัด ก็ทำสมาธิเนี่ย หัดให้ใจของเรา มีธรรมะอยู่ภายใน คือมีพุทโธพุทโธอยู่ภายใน ให้คอยรู้พุทโธพุทโธอยู่ในใจ จิตเราจะสงบ จะสบาย ไม่กังวลในเรื่องต่างๆ อะไรมาถึงก่อนก็ทำก่อนอะไรมาถึงทีหลังก็ทำทีหลังไป ในหน้าที่การงานนั่นนะ ถ้าตั้งใจปฏิบัติแล้ว เราไม่ต้องไปทุกข์ในวัฏสงสารอีก ถ้าเราเข้าใจและได้ทำให้ถูกต้องแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปภพภูมิอื่น ไปสู่สุคติภูมิ ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ไปสู่สุคติภูมิ กำหนดภาวนาไปอย่างนี้แหละ เพราะเป็นคนเก่าแล้วไม่ต้องบอกยากไม่ต้องเล่าว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เพราะคนเก่ารู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว รู้คุณค่าของสมาธิอยู่แล้ว เรายิ่งทำไปเท่าไหร่ก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ไม่ตกต่ำ มีแต่สูงส่งขึ้นไปเรื่อย นรกสวรรค์มันก็มีจริง ทำบาปไปสู่นรก ทำบุญไปสู่สวรรค์ ตั้งใจปฏิบัติธรรมสมาธิวิปัสสนา ไปพระนิพพาน ถ้าตั้งใจปฏิบัติ ตามอริยมรรคมีองค์แปด มันก็ต้องได้บรรลุมรรคผล เพราะเป็นทางดำเนินที่พระพุทธเจ้าของเราปฏิบัติไปแล้ว พระพุทธเจ้าตอนนั้นยังไม่มีพุทโธหรอก มีลมหายใจเข้าออกบริกรรมอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย 7-8 ขวบ อันนี้ก็นั่งหัดสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออก พอ มาทำปฏิบัติ ออกบวชปฏิบัติแล้วก็หยิบเอานี่แหละมาปฏิบัติลมหายใจเข้าออกมาเป็นหลักปฏิบัติ เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว พระองค์ได้ตรัสรู้ ถึงความพ้นทุกข์ ไม่มีทุกข์ในใจของพระองค์แล้ว พระองค์จึงบัญญัติพุทโธธัมโมสังโฆ ไปตลอด ถึงอนาปานสติ ถึงแน่นอน ถ้าเราทำเป็น มันก็ถึงแน่นอน ถ้าเราทำไม่เป็นมันก็ไม่ถึงไหน ให้ดูใจของเราเอง ใจของเราสงบไหม ถ้าใจยังไม่สงบจะทำยังไง ไม่ต้องไปถามคนอื่น ถามใจเรานี่เองว่าเดี๋ยวนี้สงบไหมล่ะเรา เดี๋ยวนี้สงบหรือยัง คุยกันในจิตเลย เนี่ย ถ้าบอกว่าโอ้สงบอยู่บ้าง ไม่ฟุ้งซ่านเท่าไหร่ ผู้นั้นดีแล้ว ภาวนาเป็นนะผู้นั้น นั่งอยู่ยืนอยู่นอนอยู่ก็สามารถกำหนดรู้ได้ กำหนดรู้ พุทโธพุทโธได้ตลอด วันนี้เป็นธรรมคำสอนที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ มีอยู่ทั่วไปในพระไตรปิฎก อันนี้เรามาปฏิบัตินี่ก็เอาง่ายๆไม่ต้องเอามาก ถ้าเอามากมัน ปวดสมอง ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหน ให้เอาอันเดียว นึกพุทโธพุทโธในใจอันเดียว ใจก็จะสงบ เมื่อใจสงบ ก็สามารถนำไปพิจารณา เอาใจสงบแล้วไปพิจารณา พิจารณาความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย พิจารณาเห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด เราจะเกิดจะตายอยู่สักเมื่อไหร่ แต่คงไม่ถึง100 ปีหรอก ก็ตายกันไปแล้ว เกิดก็มีตายก็มี วนเวียนในวัฏสงสารนี้ไม่หนีจากกองทุกข์ในวัฏสงสารได้เลย ไปตกนรกก็ไม่ใช่ธรรมดานานแสนนาน วันหนึ่งคืนหนึ่งของสันสีวานรก เท่ากับ9 ล้านปีในมนุษย์ นรกนี้มีอายุยืนอยู่ ให้ปฏิบัติไป อย่าท้อถอย เราลำบากมาเพราะ กิเลสนี่หลายภพหลายชาติแล้ว ลำบากเพราะกิเลส ไม่มีการปฏิบัติธรรมไม่บรรลุมรรคผล เอาแน่ไม่ได้กับชีวิตของเรา เอาแน่ไม่ได้ เพราะเป็นของเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังมันเป็นอนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยงทุก ขังเป็นทุกข์อนัตตาเป็นของไม่มีตัวตนที่เราจะเข้าไปยึดถือเอาได้ มันเป็นของมันเอง ให้คิดว่าเรายังไม่ตาย ก็ต้องหาความดีนี้ใส่ตัวไว้ให้ได้ ต้องหาธรรมะเข้าไว้ในใจ ตายแล้วถึงจะเกิดอีก7 ชาติมันก็เป็นเรื่องของพระโสดาบัน เกิด7 ชาติ ถ้าเราทำเป็นทำถูกก็ ไม่ถึง7 ชาติ8 ชาติเลยหรอก ถ้าเราทำเป็นชาตินี้มันก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ปัจจุบันนี้เราก็สามารถให้ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ขออย่างเดียวขอให้เราทำให้ดำเนินชีวิตตามมรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้ว นำมาประพฤติปฏิบัติ อันเดียวเท่านั้นแหละก็ถึงความสุขความเจริญได้ ตายแล้วไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ อย่างช้าที่สุด7 ชาติท่านเอง ถ้าคนเกิดมาแล้ว ไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ไม่มีโอกาสได้รักษาศีล ไม่มีโอกาสได้ ทำความดี เกิดมาเสียชาติเกิด เกิดมาแย่งข้าวแย่งปลาแย่งอาหารเขากิน เพียงวัสดุของโลกนี้ ให้ตั้งใจปฏิบัติ อย่าให้มันผิดหวัง เกิดมาให้ต้องมีคุณธรรมในใจ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งได้มรรคผล ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามีมาก แท้ที่จริง กระจายออกแล้วก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เต็มไปหมดในตัวตนในจิตในใจของเรา ให้ตั้งใจปฏิบัติในส่วนนี้ให้มาก ถ้ากำหนดไม่ได้ก็หายใจลึก เห็นพุทโธในใจแบบนี้ การปฏิบัติมัน เข้าเส้นเข้าทางแล้ว พอไปฝึกไปหัดไปกระทำตาม มันก็ไม่มีอะไรมาก ขอให้ตั้งใจปฏิบัติมันก็ดีขึ้นเอง ต่อจากทุกวันทุกวัน คอยกำหนดรู้ใจของเจ้าของ รู้พุทโธพุทโธนั่นแหละ เป็นที่ปรากฏของใจ ใจก็ไปยึดเอาพุทโธพุทโธนั่นแหละก่อน พอเรายึดพุทโธพุทโธได้ใจที่ฟุ้งซ่านหวั่นไหวไปเรื่องต่าง มันก็ดับลงได้ถ้าเราสามารถ รู้เห็นเป็นไป สามารถละกิเลสได้ หนีจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏในภพต่างๆนี้ได้ พูดง่ายเราไม่เกิดอีกแล้ว นี่ก็คือบรรลุธรรมไปแล้ว แต่ว่าใครจะได้หรือไม่ได้ก็เป็นการปฏิบัติทุกคนนะ ค่อยพยายามไปมันก็ได้ ถ้ามันได้แล้วคือเบาใจเบากาย สบายอกสบายใจ ไม่มืดไม่มัวไม่ วิตกกังวล อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอะไรจะเป็นไปก็ให้เป็นไป เรา ตั้งใจปฏิบัติไปเรื่อยๆ เพราะว่าธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 เรื่อง เป็นของ ไม่ใช่ธรรมดา ท่านเรียกว่าคัมภีร์ คัมภีร์แปลว่าลึกซึ้ง เรามานี่ก็ ทำถูกต้องกันแล้วทุกคน ทำเป็นแล้ว ถึงจะเอาใจแผ่เมตตาไปให้โยมทุกคน ที่มาปฏิบัตินี่ จิตใจของท่านนั้นก็จะเริ่มสบายขึ้นเลย ให้ปฏิบัติให้ขัดเกลา จิตใจของเรามันไม่ผ่องใส ก็ทำให้มันผ่องใส แต่ก่อนนี่นั่งปวดแข้งปวดขา แต่คราวนี้มันไม่ปวด ไม่ปวดแข้งปวดขา ปวดก็เล็กๆน้อยๆธรรมดานั่งนาน แต่ข้อสำคัญนะอย่าลืม นั่งอยู่ที่ไหนยืนอยู่ที่ไหน อย่าลืมนึกถึงพุทโธ เอางั้นแหละนึกถึงพุทโธอยู่เรื่อยๆ ยืนอยู่ก็นึกถึงพุทโธ นอนอยู่ก็ถ้ายังไม่หลับก็ระลึกถึงพุทโธ ทำจนชำนาญ พอถึงเวลาจะตื่นนอนขึ้นมาทันทีเลย ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากทำอย่างอื่นมันอยาก เข้าสู่สมาธิเลย พอทำสมาธิจิตก็สบาย ร่างกายก็ผ่องใส จิตใจก็สบาย ตายแล้วไม่ตกต่ำหรอก นรก8ขุมเราไม่ได้ไป สันชีวนรกกาลสุตกนรก สังขาตนรก โลลุวนรกมหาโลลุนรก ตาปนรกมหาตาปนรกอวิจีมหานรกอันนี้ เรียกว่า ชุดใหญ่ของมัน มีอยู่8อย่าง นรกใหญ่มีอยู่8อย่าง แต่นรกน้อยอีกก็หลายขุม เป็นบริวารของกันและกัน เราไม่ได้ไปถ้าเราปฏิบัติธรรม เขาถามว่า โยมบาลเขาถามว่า อยู่ในโลกทำอะไร เห็นอะไรบ้าง เป็นคนไม่ประมาทเลยไม่รู้จะตอบยังไง ว่าสบายดีอย่างนั้นนี่ก็ตอบไม่ได้เพราะมันทุกข์หลาย บางที แอบมาเกิดเป็นคนแล้วก็ หลบหนีได้ก็หลบหนีมาเกิดเป็นคนเกิดเป็นคนก็ลำบาก เพราะเป็นสัตว์นรก บอกยากสอนยาก อบรมสั่งสอนไม่เอาความ สอนให้ดีกับไม่ดีสอนให้งามกับไม่งาม สอนให้ตั้งใจปฏิบัติก็ไม่ตั้งใจปฏิบัติ ไม่อุปถากบิดามารดา โอกาสที่จะตกต่ำมันมีมาก โคตัวหนึ่งมีสองเขา อีกตรงนั้นเป็นขน คนที่ไปสู่ สวรรค์มีน้อย คนไปสู่ภูมินรก คนไปสู่ภูมินรกมันมาก มันเท่ากับขนโคเนี่ย คนไปสู่อบายภูมิ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่ไปสุคติสวรรค์ เหมือนกันกับเขาโค อย่างพวกท่านทั้งหลายมาปฏิบัติอยู่นี่ สามารถทำจิตให้สงบ ก็ไม่ไปแล้ว ในภูมิอันต่ำ เราต้องไปสวรรค์ พระเจ้าพิมพิสารตายแล้วไป อุบัติขึ้นที่สวรรค์นี่แหละ สวรรค์มี6ชั้น สวรรค์น่ะมี6ชั้น จาตุมหาราชิกา ตาวตึงสา เหล่านี้เป็นต้น เราไม่ไปสู่ภูมิอันชั่ว เราไปสู่ภูมิอันดี ทำถูกแล้วมีสุขทำไม่ถูก ก็ต้องทำให้มันถูกมันก็ถึงจะได้สุข มันอดมันทนเท่านั้นแหละทำอาชีพอะไรก็เหมือนกัน มันต้องอดต้องทนแม้การปฏิบัตินี่ก็เหมือนกันต้องอดต้องทน ถ้าตั้งสติไว้ ใจก็เป็นสมาธิ วิธีปฏิบัติอะไรก็ได้ มากมายก่ายกอง แต่เราเอาอันเดียวท่านมาปฏิบัติก็ยังเห็นผลเห็นความสุข ถ้าเราปฏิบัติมากเข้านานเข้าดีเข้า มีแต่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆมีแต่มันสุขขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงพรหมโลก กว่าจะเรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโอ้นานแสนนาน อายุของพรหมก็นานอายุของนรกก็นาน ถ้าเรายังไม่ได้มรรคผลเราก็ต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภูมิเหล่านี้แหละ มามนุษย์ไปสวรรค์ไปนรก มันเป็นงั้นแล้วแต่จะไป ทำบาปไว้ก็ต้องไปทำบุญไว้ก็ต้องไปแต่ไปคนละแห่ง ทำบาปไว้ไปนรก ทำบุญไว้ไปสวรรค์ แต่ถ้าปฏิบัติ ได้มรรคผล พ้นจากทุกข์เป็นพระอรหันต์ไปพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นสุขอยู่ภายใน สุขอยู่ในใจเรานั่นแหละ แต่ถ้าเราได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้แล้ว จิตใจมันก็สงบ ทำอะไรอยู่สบาย ต้องปฏิบัติให้ได้ บริกรรมพุทโธใครก็ทำได้ทุกคน คือท่องพุทโธอยู่ในใจ คนใหม่ก็มีบ้าง แต่ก็ให้กำหนดพุทโธไว้ในใจเหมือนกัน ทำวันนี้ไม่สงบพรุ่งนี้ต้องสงบต่อไปก็ต้องสงบ บริกรรมพุทโธ ฝึกสมาธิโดยบริกรรมพุทโธ เราก็ทำอย่างนั้นน่ะ คอยนึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ เมื่อเรานึกพุทโธอยู่ไม่หลงไม่ลืมไม่ ไปติดเรื่องอื่นใจเราก็ต้องสงบ นิวรณ์ห้าก็ต้องดับไป ใจเราก็สบายขึ้น นั่งอยู่นอนอยู่ หรือทำอะไรอยู่ใจเราก็สบายอย่างนั้น ใจสบายไม่วิตกกังวลกับอะไรทั้งสิ้น มีความสุขกายสบายใจตลอด บ้านเมืองเขาเดือดร้อนจิตใจว้าวุ่น เรากลับสงบเงียบ ไม่ส่งไปตามเรื่องต่างๆ มันอยู่กับ พุทโธพุทโธตลอด ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติแล้วไม่ผิดหวังนะอาตมาว่า เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามไว้เฉพาะว่าคนไทยนะคนลาวจะปฏิบัติธรรม ถ้าเกิดเป็นคนต้องปฏิบัติธรรม จะอยู่ประเทศไหนก็ตาม จะอยู่สปป.ลาวก็ตามไปอยู่ อังกฤษอเมริกาก็ตาม ประเทศไหนในโลกนี้ ถ้าทำใจให้สงบ มันก็มีสุขเหมือนกัน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนว่าทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ลาวไม่ใช่ไทยไม่ใช่ อเมริกันลิกาอะไร ถ้าทำถูกก็สงบหมด ธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศให้คนคนเดียวฟัง จรถาภิกขเวจาริกัง อหุจตายะ จรถาภิกขเว จงเที่ยวไป เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์โลกนั่น พระพุทธเจ้าว่าเพื่อโลก อนุเคราะห์โลก คือคนในโลกเนี่ย สัตว์ในโลกเนี่ย ถ้าปฏิบัติไป มันก็ถึงเองเดินไม่หยุดเนี่ย ทางมันจะยาวขนาดไหนเราเดินไม่หยุด เทศให้เข้าใจวิธีปฏิบัตินั่นแหละ ไม่เกินไปจากนี้หรอกสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ เราปฏิบัติอย่างนี้คือปฏิบัติ ใน สติปัฏฐานสี่ ฟังดูสิสติ ปัฏฐาน สติ คือความรู้สึกระลึกได้ตลอดเวลาไม่เผลอไม่หลงไม่ลืม ไม่ส่งใจไปทางอื่น ถ้าไม่ส่งใจไปทางอื่นใจก็ต้องสงบ เมื่อมันสงบแล้วมันก็ไม่ฟุ้งซ่านเลย นิวรณ์ห้าก็ถอยออก ธรรมะเข้าแทนที่ กิเลสออก ธรรมะก็เกิดในใจ เพราะการหัดอยู่นี่หัดถ้าใจมัน สงบ ใจมันสงบแล้ว มันก็เห็น อันนี้เป็นกิเลสอันนี้เป็นกองทุกข์ เราไม่ควรเข้าไปยึดถือกองทุกข์นั้น พยายามปฏิบัติให้ดี ให้ดีมากๆทีเดียว จึงจะเห็นความสุข ให้บริกรรมพุทโธไว้เป็นประจำ เอาเท่านี้ก่อน เอวังก็มีด้วยประกาศนี